เซ็กซี่เกินต้าน เอมมี่แม็กซิม โชว์ล้างรถสุดหวิว แคปชั่นเด็ด บนเตียงจะขนาดไหน แม่กลับมาทวงบัลลังก์สาวแซ่บให้หัวใจหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่กระชุ่มกระชวยกันอีกครั้งสำหรับเอมมี่อมรวรรณหรือเอมมี่แม็กซิม เจ้าของแฮชแท็กแรงแต่ไม่เลว เมื่อเจ้าตัวตัดสินใจตอบรับงานโชว์ล้างรถสุดสยิว หลังจากที่ห่างหายจากเวทีไปนานพอสมควร ซึ่งทางเอมมี่แม็กซิมก็ได้นำภาพและคลิปวิดีโอบรรยากาศการโชว์ล้างรถดังกล่าว มาอวดแฟนคลับในอินสตาแกรมให้ได้ชมกันแบบจุใจ พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นแซ่บที่ไม่แพ้ลีลาบนเวทีเอาไว้ด้วยว่า บนรถยังท่าดีขนาดนี้ คิดดูดีๆ บนที่นอนจะขนาดไหน อ่อยเบาๆ ไหนไปดู ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการลุกขึ้นมาโชว์ลีลาล้างรถสุดแซ่บของเอมมี่แม็กซิมในครั้งนี้ จะเป็นการดับร้อนหรือเพิ่มอุณหภูมิ ความร้อนแรงให้กับอากาศบ้านเรากันแน่ แต่บอกได้เลยว่าเซ็กซี่เกินต้านเลยจริงๆ